ครับ
เออให้น้องแพทเขาอธิบายเลยรูปใครน้องแพทเนี่ย
<laughs>
อันนี้เป็นภาพของคุณปู่ผมนะครับ
อืม
คือว่าท่านเสียไปได้หลายปีแล้วฮะสี่ห้าปีแล้วแล้วก็
ค่ะ อ่า
ก่อนที่ท่านจะเสียก็มาเยี่ยมอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะฮะแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยเวลามาเขาก็จะเหมือนกับพูดเป็นลาง
อืม เหรอ
ว่าไม่รู้คราวหน้าปู่จะได้มาเยี่ยมอีกไหมอาจจะไปก่อน
อืมอืม
ยังไงถ้ามีวันนั้นที่ ลูกได้ออกมาก็ขอให้ทำตัวให้ดีนะ
อื
ปรับเปลี่ยนแก้ไขตัวให้เป็นคนดีอะไรเงี้ยสิ่งดีๆจะเข้ามา
ม ค่ะ
พอท่านเสียปุ๊บผมก็เลยเอาวาด รูปท่านมาวาดเป็นภาพสีน้ำฮะเป็น
วาดภาพ
portrait สีน้ำภาพนี้
คุณคุณปู่เสียไปตอนคุณปู่อายุเท่าไหร่อะคะ
น่าจะแปดสิบกว่า
อ๋อ
แปดสิบกว่าครับ
ซึ่งแสดงว่าแพทมีความผูกพัน
ครับตอนเด็กๆคือว่า
คุณปู่เนาะ
ท่านพาไปเที่ยวบ่อย
อืม
ก็เลยจะผูกพันนะฮะ
ค่ะ
เวลา ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย ชอบพาไปเดินดูหนังสือเก่าตามจตุจักรบ้าง
ค่ะ
แล้วก็ไปดู ต้นไม้ที่สวนจตุจักรอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ชอบพาไป
ซึ่งซึ่งต้องถามว่าก่อนหน้าที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะรู้ไหมว่าเราเป็นคนมี talent ในเรื่องของการวาดภาพ
ไม่ทราบเลยครับไม่ทราบเลยไม่เคยคิดว่าตัวเองจะทำได้
มารู้ตอนไหน
คือแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเป็นคนชอบดู เวลาผ่านเห็นคนวาดรูปหรือว่าร้านขายรูปไปชอบแวะไปดูนะฮะแต่พอเขาอยู่ในนั้นเนี่ยคือช่วงแรกเนี่ยเวลามันเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็ไม่รู้จะทำอะไรเรายังจัดระเบียบชีวิตของเราไม่ได้พอดีเห็นเพื่อนเขาวาดนะฮะก็เลยลองดู
ค่ะ อืม
เริ่มจากแค่กระดาษ
อืม
เอ สี่ ธรรมดาเนี่ยครับแล้วก็มีดินสออยู่ด้ามหนึ่งครับก็ลองลองวาดดูแล้วก็เห็น
ค่ะ ค่ะ แอบแอบแอบดูภาพอื่นๆระหว่างแพทเล่าไปด้วยได้ไหม
ผลงานชิ้นแรกครับ ครับ ได้ครับ
อ่าให้ดูว่านี่คือฝีมือเอากล้องกล้องจับมาทางนี้นิดนึงนะคะ
นี่จอห์นเลนนอนเนี่ย
อ่านี่คือนี่
จอห์นเลนนอนอันนี้เจมี่จิมมี่เฮนดริก
เออ
อ่านี่ก็มีจิมมี่เฮนดริก
นี่นะนี่ ค่ะ
อันนี้มีเคิร์ตโคเบนด้วยนะครับ
ดูสิ
อืม
วาด
เคิร์ตโคเบน
สวยมากคือทั้งเห็นทั้งมีแบบเขาเรียกว่าอะไรทั้งมีทั้งสีน้ำ
ครับมีทุกเทคนิคเลยครับ
มีดินสอใช่ไหมคะ
ครับคือมันสนุกอะครับพี่แล้วก็เราเหมือนกับเราอยากจะค้นพบ
อืม ดูนี้สวยๆ
อ่า ค้นพบตัวเองอันนี้เป็นภาพสีน้ำมันนะครับอันนี้นะ
เนาะ อืมสวย
อันนี้นักดนตรีวงไทยนี่
โอ โอลานโอลานครับ
โอลัน
ครับโอลานพรมใจครับนะโอเป็นมือกีตาร์ที่ผมชอบมาก
อืม อ๋อ ค่ะ
แกเก่งมากอันนี้จิมมี่เฮนดริกเหมือนกัน
ไม่ค่อยวาดผู้หญิงเนอะ ส่วนใหญ่วาดเป็น
ครับเป็นไอดอลกีตาร์คือเป็นคนบ้ากีตาร์ครับ
ที่เราชอบ
ไม่แต่เขาว่าผู้หญิงเขาอยู่ในนั้นเขาต้องจินตนาการไงเขารู้จักอยู่แล้ว
ชอบเล่นกีตาร์ ค รับผม
เขาไปจินตนาการเรื่องอื่น
อุ้ย นึกไม่ค่อยออกเอ๊ะผู้หญิงเขาหน้าตายังไงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อันนี้ก็อีริคแคลปตัน
ดูดิ
นี่อีริคแคลปตัน
เป็นคนวาดภาพเหมือนเนาะเขาเขาเรียกภาพภาพภาพเหมือนไหมคะ
ภาพเหมือนครับผม
ภาพเหมือนใช่ไหมเออ
เขาก็ต้องวาดภาพเหมือนอยู่แล้วสิ
เออถ้าถ้าเราก็วาดไม่เหมือนไงอันนี้เขาภาพเหมือน
เออ
เออ คือพอไปอยู่ในนั้น
ตัน
พอค้นพบว่า เอ้ย เราเริ่มวาดได้ก็เลยสนุกกับการวาด
ใช่ครับก็ฝึกมาเรื่อยๆแล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนด้วย
ใช่ อ๋อแต่นั้นเขาสอนเนี่ย
ไปเรียนพอดีใช่ครับ
ที่ไหนคะ ในนั้นเลย
คือว่าเขาใช่ครับเป็นของกศนครับมีอาจารย์จากภายนอกเข้ามาสอนด้วยฮะเราก็เลยเลยได้มาต่อยอดบางทีเราฝึกเองอะไรเองจากหนังสืออาจจะมีผิดอาจจะมีเพี้ยนไปแล้วก็
ค่ะ อืม
เราก็ไปปรับเรื่องของ เทคนิคแล้วก็วิธีคิดจากอาจารย์ที่เขาสายตรงทางนี้ก็ก็ก็จบทางด้านจิตรกรรมมาด้วย
ค่ะ
เออแล้วตอนนี้มีคนในวงการมาให้วาดบ้างไหมดารา
อ๋อ
เพิ่งจะมีติดต่อมาเมื่อวานนี้ครับเขา
อะไร อ่า
จะขึ้นบ้านใหม่ฮะก็
ใคร
เออ
ยังยังไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่าเพราะว่าเพิ่งจะดีลงานกันไป
อ๋อ
อืมเขา
อืม
ครับ
จะขึ้นบ้านใหม่
แล้วขึ้นบ้านใหม่ก็อยากจะได้ภาพที่มันเหมือนกับว่าเป็นสิริมงคลเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยอะไรไปติดบ้านใหม่ด้วย
อืม
อ๋อ
ครับ ครับ
เนี่ยอันนี้ใครเนี่ย
ซึ่งเป็นคนในวงการที่สนิทกันไหมคะ
สนิทครับเป็นรุ่นน้องเป็นนักร้องครับครับ
สนิทอ๋อเป็นรุ่นน้อง เป็นนักร้องก็เลย แล้วแล้วก็ตกตกลงว่าเดี๋ยวจะวาดให้
ตกลงครับแต่ว่าคือว่าขอเวลาเขาปีหนึ่ง
ทำไมนานอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> คือว่าคือว่าไม่เกินปีนี้บอกเขาไม่เกินปีนี้เพราะว่าเรายังมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำก็จะกะว่าทำไปเรื่อยๆแล้วก็จะทำให้เขาดีที่สุด
อืม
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 มันมันงานละเอียดแล้วก็น่าจะเป็นงานชิ้นใหญ่อยู่
ค่ะ อืม